ไปดีนะทุกคนวันนี้มาผูกกันอยู่ตาดเงื้องนะทุกคนเราพามาเที่ยวในตาดเงื้องนะโอ้มาเงี้ยนี่อากาศเย็นหนาวหนาวแห้งเดี๋ยวนาวเลยลุยหนาวคนหนาวแห้งดีไปเออเหนื่อยกี่เดียวปะหมกปวดร้อนสิ่า บมหนุ่มเขื่องบ่กะไรเยอะเอาแบบนี้ยนะไปไปไปดึงน้ำให้หมดถ้าทำปราบุทำประสาทน้ำมนี่เนาะทุกคนน่ารัหม ห้กอ่างนี้เข้าก่อนเลยไปนีก่ามอสไปดีก่ากันอะงบตีบงก์กจ้าเเตะอีกแล้วมัน เงางดีดีด้วยค่ะพรางางันนะด้วยค่ะน้องทุกคนนี่มันอากาศร้อนตัดเยื่อพวกทุกคนเนาะเอาพาทุกคนมาเที่ยวเนาะริมปบาดเนี่ยพาไปดูบรรยากาศเนาะลูยไปกสบายนะด้วยค่ะตัดเนื้อตัดเนื้อเนาะบรรยากาศ สวยๆเลิศเนาะนป่่ทายดิ ทุกคนเนาะน่ามีแม่ป๋างเนี่ยนาะทุกคนนี่ค่ะทุกคนมาเบิ่งนข้าวือบ่ล่งนะทุกคนเนาะเพราะว่าช่วงนี่คือมีคนมากเนาะเลวก็บท่านไดนก็บนี่ท่านใดก็สิเมินน่ะนะทุกคนเขาก็เลยสิบ่ลงเนาะเดี๋ยวเฮามาเที่ยวนาแล้วเฮาสิพาทุกคนมาเนาะมาเบิง่งเลยเขาเบิ่งค่ายเบิ่งนนำปา๋ยดิบหนึ่งมันน่ามีแม่ป๋องนะทุกคน เมื่อวนี้เขามาเขมีลงกินน้ำเนาะนี่น้ำก็แห้งเนาะเขาก็คือโบลงไปเนาะทุกคนปกติก็ลงได้เนาะนี่ทันใดลงเนาะแล้วก็บเขาไม่ใ่นเนาะตะกี้น้องบี้เนาะมาเดี๋ยวน้องบี้เอาหุบไปถ่ายเด้อน้องบี้มาถ่ายหุบมีลุงเนาะเดี๋ยวน้องบี้ไปถึ้นึูถ่หยเบิ่งเด้อทุกคนเด้อเนาะบรรยากาศของป่าลเงียงเนาะทุกคนเนาะโต๊ป่าเงียงบรรยากาศเนาะเกลืกนะพนตกเนาะกับต้นไม้ก็เที่ยวๆเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งบรรยากาศของทางตกป่าเงียงเนาะ นี่อันน่ะคาเฟ่เนาะทุกคนเนาะเป็นหมาคาเฟ่เนาะงามนี่เนาะงามหมาคาเฟ่เข้ากับบริตั้งใจสีมาเนาะใจสีมาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามาเวี่งเงี้ยเนาะเอยลักซ้ำพกนะน้องบี้ก็เลยพาขึ้นมาเลยมันห่างกันจากลักซ้ำพกมาอยู่หารักเนาะอยู่นี่แมนรักซีจีเอสเนาะทุกคนเข้าก็เลยพาทุกคนมาเนาะ ญาตว่าทุกคนคิดฮอดว่าน้องวีหายไปไซเนาะเออเนี่ยนี่นอ่นนะก็เลยพามาเนาะทุกคนว่าเป็นแนวไดฮนะน่ะพามาเบิ่งบรรยากาศของป่าเนื่องนาะทุกคนเนาะโอ้ยเมือ่อยย่างนเอยเดียวก็เมื่อยเลยทุกคนเลยประชากันมาถ่ายทูกคนมอมีนี่ทำทุกคนเพราะว่าส่วงนี้มันเป็นส่วงแบบว่า ปิดบ้านปิดเมืองปิดเมืองเนาะทุกคนแต่ว่าเข้ามาได้เนะาะเพราะเขามีเบียร์ขรเขาก็เลยมานะเนาะก็เลยว่าเมื่อกี้เราปิดบ้านบ้านเอาออกแล้วช่วงนี้ยังปิดเมืองเนาะเพราะว่าตังเมืองยังอย่างนี้ปิดเสือนะ้ออยู่เนาะเมื่อนี้กะสี่สิบหกคนเนาะทุกคนแต่ว่านำเขานะทุกคนเนาะเนาะมันกะที่นรราาีน้นำตกปลาแล้วก็นำเขานะมีแต่นำเข้าเบิดเนาะจากเเพื่อนบ้านเนาะเพราะว่าเพม่อนไปเห็นอยากอยู่ทยเนาะทุกคนแล้วนี่ะนะะ เพื่อทุกคนเดี๋ยวน้องดีใช้เดินทางขึ้นหานิดดียอยแล้วส่งหาบรฮะไป้ยังทามาอยู่แจไดของประเทศอยู่ไงทุกคนพอข้นเธจะหอนะมองหดคุ้นายเกื่อกว่าบ้อีเนาะ เบ่งบรรยากาศใหมมีนอนอาะตรงนี้จะเป็นสั้นเพิ่งแล้วทุกคนโอ้ยเหนื่อยเด้อนี่ยามตกรัดไปเมื่อนะบันชิบะแหววเบียงเบิ่งเบี่ยงเนาะเข้าหนึ่งอะไรกันออกเมื่อเลื่อยมาปักเทเนาะว่าจะพาทุกคนแวะกินเผาเรียนแต่ว่ายามนี่เผาเรียนเบิ้ด ก็เลยสิบริเวรว่จะไปตัดฟานแต่ว่ามันสิบงอยังก็เลยสิบสบไปเนาะเด็กพวกคือติพันคายเครื่องคายโค้งเนาะเมื่อยเราเป็นหกคนหนุกสบายดีเนาะตอนโอ้ยเมืงง่อยเพิ่นปิดเนาะทุกคนก็เปิดอยู่ด้ามหน่อยเนาะทุกคนนี่เดดานาะบรรยากาศห้องตัดนี่น Nhĩa xin đi điện sân nữa hèn nàng cứt dưới sai lầm mày nọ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  mày vẹt mày vẹt mày nọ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  mày mày